พิษณทัรวยกลอมาเที่ยวชมศิลปะสถานแห่งความรักและแรงบันดาลใจในการสะสมงานศิลปะระดับโลกของคุณเสริมคุณคุณาวงนักธุรกิจชื่อดังที่ผันตัวเองมาเป็นนักสะสมและสร้างสรรค์งานศิลปะล้ำค่าอลังการที่บ้านพิพิธภัณฑ์คุณนาวงในกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งศิลปะสถานที่ควรค่าและคุ้มค่าที่ได้มาเยือนครับ แล้วที่ต้องขอชื่นชมนะครับพิพิธภัณฑ์บ้านคุณาวงก็คือเรื่องของเฟรลี่ดีไซน์อาระยะสถาปัตถือว่าเป็นสิ่งสำคัญจําเป็นของสังคมยุคปัจจุบันและอนาคตโดยเฉพาะการรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มผู้สูงวัยนะกลุ่มวิวแชร์มันรอยอย่างนี้เที่ยวกเก่งนะเยี่ยมเลย เดี๋ยวอันนี้อันนี้นี่เป็นชั้นอะไรเนี่ยอันนี้ชั้นใต้ดินที่มีห้องน้ำกับล็อกเกอร์แล้วชัยจะมีแต่ห้องน้ำนมีงานศิลปะประดับประดาด้วยนะครับ <c oughs> นิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็บันไดนี้สวยงามมากไม่มีเสานะฮะดัดเหล็กให้อยู่ตัวในรูปทรงนี้นี่ก็ถือว่าเป็นศิลปะทางด <c oughs> ้านสถาปัตย์เลยนะใช่สถาปัตย <c oughs> <c oughs> ห้องแรกเนี่ยพอเข้าไปในตึกเนี่ยเราเรียกว่าห้องชื่อว่าพาเลอร์นี่เราดูนอนสเต็ปนะนี่ไล่รอยต่อไล่รอยต่อไล่รอยต่อครับเฟรนดี้ดีไซน์นี่นะโอ้โหมาห้องนี้อันนี้ห้องนี้ก็เป็นห้องลิฟวิ้งรูมนี่คือการจัดเตาการตกแต่งนี่คือแบบใช้งานจริงๆนะครับไม่ใช่แบบโชว์แต่ผลงานศิลปะนะอันนี้คือเป็นบ้านเนี่ยต้องย้ำนะใช่ไหมฮะห้องนี้เป็นงานประมาณปี2490มาจนถึง2540อะไรเงี้ยเป็นโมเดิร์นอาร์ตเป็นศิลปะ สมัยใหม่ในประเทศไทยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ของท่านไหนฮะอันนี้ของชำเลืองวิเชียนเขตโอ้โหอันนี่เป็นลปรมาจารใช่ใช่ปรมาจา์ชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นแรกที่สองธรรมดาที่มันเป็นลูกบ้านเนี่ยมันจะมีเรียกว่าเอดิชั่นทำกี่ชิ้นชิ้นนี้เป็นชิ้นที่สองสายจานศิลเลยนะอันนี้ก็เป็นห้อง ห้องดิ닝นะคะโอ้โหนี่มันห้องทานอาหารหรือห้องอะไรเทเตอร์อะไรโรงละครอะไรอะทาาชาติใช่ป่ะทางกาชาติอาหารนี่ฮะนี่เนี้ยต้องแบบว่าถ้าเกิดใครมานั่งนี้นะโอ้โหวาดูทานอาหารนี่ไม่ได้อิ่มแค่ท้องอิ่มถึงจิตวิญญาณเลยนะเนี่ยโอ้โพอมีดนตรีมาเล่นนะบรรยากาศมันดีมากพลังมันบวกมากมคือมันดูอย่างนี้มันอาจจะขังขังแต่ว่าเพราะอาหารลงมีเทียนจุดมีอะไรโอ้มันดีมากห้องนี้ก็มาจากที่ว่าเราได้ได้สะสม ครุฑไปสนิกลางองค์นี้ชิ้นงานนี้เป็นชิ้นงานสําคัญในปตดศาสตร์ปฏิมากรรมร่วมสมัยของไทยครุฑเนี่ยเป็นของที่สืบต่อมาตั้งแต่โบราณแต่ว่าอันนี้ปั้นด้วยเทคนิคหรือวิธีการตะวันตกแล้วก็ลักษณะของตัวเส้นสายเนี่ยก็เป็นศิลปะดีโออิตาเลียนก็คือออกแบบโดยศิลปินสีปั้นโดยศิลปินสีและศิล อย่างชิ้นนี้ของท่านไหนนะครับเนี่ยจ้าถวันดัดชนีนโอ้โห,โหนี่ไม่ซ้ำกันนะฮะแปดเสานี้แล้วนี่เป็นงานหายากน,นะครับเ <นะ S 1> พราะปกติจะเป็นงานพ e นติ้งไงอันนี้เป็นงานแกะสลักไม้เนี่ยมาดูตรงนี้ฮะเป็นสัตว์ของท่านมีเขี้ยวมีอะไรมากันแบบเป็นกองทัพสิงสาราสัตว์นะ อันนี้สี่รูปเป็นตำนานครุฑของวัตดูเตมีกุลเป็นศิลปินรุ่นใหม่ซึ่งอันนี้เขา c o m ช i i o n work ให้เขียนเรื่องตำนานครุฑ<ม>เพราะว่าเราเรามีครุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะส่วนทางฝั่งนู้นด้านบนหนาบันก็จะเป็นพัฒนารายธรรมดาพัฒนารายทรงครุฑใช่ไหมฮะผมก็อัญเชิญพัฒนารายทรงพระสัารายอยู่เป็นปูนปัน้นนะฮะน,นี้เป็นปูนปั้นสด อย่างชิ้นนี้ของสุดยอดปรมาจารย์อีกท่านหนึ่งของประเทศไทยเลยนะอาจารย์ถวันดัชนีแล้วก็มีพวกอาวุธมีดของถวันนะโอ้โหนี่โอ้โหนี่จะเป็นห้องอาจารย์ถวันไปเลยนะเนี่ยก็ก็ไม่เต็มที่เท่าไหร่โอ้โหว่าเว่ยถวันอยู่ตามห้องต่างๆนี่อย่างเงี้ยน,นะนี่ที่ที่อาจารย์ถวันก็ชอบเลยนะของแปลกๆนะเพราะว่าของพวกนี้ผมก็ได้จากบ้านอาจารย์เลยนะคืออาจารย์มอบสองชิ้นนี้ให้ผมก็ถามว่าแรงบันดาลใจจากอะไรอาจารย์ก็ชี้ว่าอันนี้ก็มาจากนกเงือกอันนี้ก็มาจากหัวจิงโตอะไรเงี้ยหัวเสือผมก็เลย ขอมาด้วยเลยก็ดีนะจะได้เออมาได้มีเล่าได้จะได้เล่าได้จะได้เล่าได้โอ้นี่ต้องขอบพระคุณท่านเจ้ากาลูนาหรือว่าอันนี้นี่ก็อาจารย์สวรรค์ดอยิงดอยิงนะแล้วแล้วก็แล้วก็ไปสู่การแกะไม้ทางฝั่งตรงข้ามแล้วแกะจริงเครื่องนะแล้วก็แกะเป็นอันนี้ นี่แหละครับศิลปะสถานแห่งความรักและแรงบันดาลใจของคุณเสริมคุณคุ่นาวงผู้ก่อตั้งบ้านพิพิธภัณฑ์คุ่นาวงลาดพร้าวซอย54กรุงเทพมหานครเมืองฟ้าอมรครับ